สวัสดีเหล่าทหารทุกนาย เหล่าผู้บัญชาการเข้าใจดีว่าในการติดตามข่าวสารการรบอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ได้ทำให้พวกนายทั้งหลายเกิดความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเราเหล่าเสนาธิการและผู้บัญชาการเองก็กำลังตกอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เนื่องจากมีพรรคพวกของพวกเราหนึ่งคลิป ได้ถูกฆ่าปิดปากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพวกเราล้วนโดนขู่ที่จะลอบสังหารจากกองกำลังพิเศษต่างชาติที่มิอาจเอ่ยนามได้ เนื่องจากเกรงว่าแม้แต่คลิปนี้ก็จะพลอยบินไปด้วย ขอให้นายทหารทุกนายที่ติดตามสถานการณ์การรบอย่างใกล้ชิด เข้าไปกระทืบไลค์บนเพจ เฟซบุ๊ก ด้วย หากต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับเหล่าผู้บัญชาการ พวกนายสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้โดยตรง เราจะสามารถสร้างฐานทัพที่มั่นคงและแข็งแกร่งขึ้นมาได้หากพวกเราร่วมแรงร่วมใจกัน เลิกได้
ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
แก๊ง พวกเรานั้นอยู่ในวิถีกระสุนของมือสไนเปอร์ พวกเราควรจะเตรียมถอยกันก่อน รับทราบ ฮึบ เอานี่ไป ฮึเอื้อ ไม่นะแกง ไอ้แม่งเอ้ย อ้า โธ่ไอ้เจ้าโง่ นายหยุดอยู่ตรงนั้นแหละ น้อย แก ไอ้เวรเอ้ย เอื้อ นี่พวกนายเป็นอะไรหรือเปล่า นี่นายอย่าเปิดเผยตำแหน่งให้มันรู้สิ เธอใช้เขาเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้พวกเราออกไป แต่ถ้าหากว่าพวกเราออกไปตอนนี้แล้วล่ะก็ มันก็ไม่ต่างกับว่าเราออกไปฆ่าตัวตายหรอกนะ นี่นายอยากจะให้พวกพี่น้องของนายต้องตายอย่างไร้ค่าเพราะนายอย่างนั้นเหรอ ลั่วเชง จริงๆแล้ว นายควรจะเป็นเด็กดี แล้วก็กลับมาหาฉันนะ มะแม่งเอ้ยฉ ฉันจะไม่ยอม เออ ไม่นะ แจ็คเกิล ถ้าฉันยังไม่ยอมแพ้ละก็ เธอก็คงจะทรมานพวกเขาต่อไปใช่ไหมล่ะ นี่คือสิ่งที่เธอกำลังจะบอกฉันใช่ไหม ครั้งนี้ฉันจะขอเอาขาซ้ายนายไปล่ะนะ นี่นายจะดื้อด้านจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยใช่ไหม งั้นครั้งนี้ฉันจะเล็งไปที่หัวของนายก็แล้วกัน แจ็คเกิล ฮะ พอได้แล้ว ฉันรู้ว่าเธอกำลังจะพยายามที่จะทำอะไรกันแน่ ดูเอาไว้ให้ดีล่ะ กิ๊กกิ๊ก และนี่ก็คือ คำตอบของฉัน ฮะ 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 สิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้ก็คือ ฉันระเบิดสะพาน ตอนนี้ฉัน ฉันตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ความตาย มันรู้สึกอย่างนี้เองสินะ ฉันไม่คิดว่า ครอบครัวของฉัน จะรับได้เรื่องที่ว่าฉันตายหรอกนะ หลันซุย เธอจะเศร้าเพราะว่าฉันจากไปหรือเปล่านะ อ้า เอออ้าอ้า อ้า นะ นี่ฉันยังรอดจากการตกที่สูงระดับนั้นอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ฉันเดาว่าดวงฉันยังไม่ถึงคาดงั้นสินะ ไอ้นางร่านเอ้ย ทำไมเธอถึงไม่ยิงเข้าที่หัวฉันเลยล่ะ อย่างน้อยพวกเขาก็จะได้รับรู้ว่าฉันเสียสละเพื่อชาติ นี่เธอรู้ไหมว่าฉันดูโง่ขนาดไหนกันถ้าหากว่าทุกคนบอกว่าฉันตกลงมาตายน่ะ อ้า มันเจ็บมาก ตอนนี้เข่าของฉันมันเคลื่อนงั้นสินะ ไม่มีทางที่ศัตรูจะหยุดและกลับบ้าน พวกมันน่าจะส่งคนออกมาตามหาฉันแล้วตอนนี้ ฉันจะต้องหนีออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด ส่งคำสั่งออกไป หาลั่วเชงให้เร็วที่สุด และอย่าลืมว่า ห้ามทำร้ายเขา ฉันต้องการเขาแบบมีชีวิต พะผมเกรงว่าหัวหน้าจะไม่ยอม หืม ครับครับครับมาดาม ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ ลั่วเชง ฉันคือคนเดียวที่สามารถจะให้นายตายได้ นี่พวกแกจะมัวยืนบื้อกันอยู่ทำไมล่ะ รีบๆไปตามล่าไอ้เจ้านั่นได้แล้ว พวกแกอย่าลืมกระทืบมันให้ตายล่ะ ฉันต้องการให้มันตายนะรู้ไหม ครับท่าน เร็วเข้า ฉันจะต้องไปให้เร็วกว่านี้อีก ฉันจะต้องเจอกับปัญหาใหญ่แน่ๆ ถ้าหากว่าไอ้พวกยีหยุนมันมาพบฉันในสภาพนี้ อย่าลืมมองดูรอบๆให้ดีล่ะ ถ้าหากว่าพวกเราพลาดรายละเอียดอะไรไปละก็ พวกเราได้โดนเด็ดหัวแน่ๆ รับทราบครับ ชิ ไอ้พวกเวรเอ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันขอยิงกระต่ายหน่อย เฮ้ย นี่ฉันเคยบอกแกไหมว่า แกมันน่ารำคาญขนาดไหนกัน เอาเร็วเข้า ไอ้เวรเอ้ย ฉันใช้ปืนไม่ได้ด้วยสิ ถ้าหากว่าพวกมันหาฉันพบแล้วก็ ฉันได้ตายแน่ๆ ฉันเดาว่า ฉันคงจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วสินะ หืม ฮะ เฮ้ย
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ